สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่าน โดยตอนนี้สถานการณ์นะครับท่านผู้ชมของม็อบนั้นเต็มไปด้วยความคึกคักครับท่านนะครับท่านผู้ชมประชาชนทั้งหลายนั้นได้ออกมารวมตัวครับท่านหลังจากที่เมื่อวานนั้นนะครับท่านผู้ชมลั่นว่าจะมี big surprise นะครับท่านผู้ชม ก็เป็น big surprise จริงๆครับท่านโดยหยุดพักก่อน1วันนะครับท่านผู้ชมนับว่าเป็นแกงเทโพครับท่านโดยตำรวจนั้นโดนแกล้งกันอย่างมากมายก่ายกองเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมได้นำรถอะไรสุดแท้แต่ควบคุมฝูงชนรถควบคุมผู้ต้องขังอะไรนั้น30กว่าคันไปจอดอยู่แถวสยามอะไรนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ปรากฏว่าเป็นแกงเทโพครับท่านแต่เทโพที่ว่าคือเทโพลิสนะครับท่านผู้ชมเอาละเว้ยตอนนี้โดยนะครับท่านผู้ชมประชาชนใดเข้ามาฟังผมนั้นแล้วถ้าเกิดชอบนั้นท่านกรุณากดไลค์ให้อย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมช่วยๆกันหน่อยเพื่อให้คลิปนี้มันกระจายไปอย่างชั่วนาตาปีให้พวกสลิ่มลอดช่องไปถึงหูพวกมันนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เหล่าบรรดาสลิ่มลอดช่องนะครับท่านผู้ชมผู้เป่านกหวีดเมื่อชั่วนาตาปีและนกหวีดนั้นยังไม่ได้แดกคอมันตายแต่อย่างใดนั้นก็ได้เริ่มทยอยกันออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมทั้งพุทธอิสระทั้ง ไอ้เทือกนะครับท่านผู้ชมโอ้ยแต่แล้วแต่แล้วพอออกเสียงไอ้เทือกนี่นะครับท่านผู้ชมจะออกเสียงไอ้เทือกธรรมดาไม่ได้ครับท่านเพราะว่าหมาบ้านเพื่อนผมนั้นนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ โดนขโมยประตูอันลอยไปแล้วนะครับท่านผู้ชมตัวแรกชื่อบนเกื้อครับท่านตัวที่2ชื่อไอ้เทือกนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ let it be ไปก่อนแต่ตอนนี้ครับท่านมีสัญญาณ คารากสังเข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยผมอาจจะโดนจับจ้องเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วครับท่านตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ ลืมครับท่านแม่มึงเอ้ยลืมนะครับท่านผู้ชม ว่ามีคนติดตามเป็นแสนนั้นแล้วก็ลืมนึกไปครับท่านว่าอาจจะโดนจับจ้องนะครับท่านผู้ชมโดยก็ได้มีสาย ของผมโทรมาแล้วนะครับท่านผู้ชมว่าภายในอาทิตย์นี้นั้นอาจจะมีปรากฏการณ์เซอร์ไพรส์ครับท่านก็ต้องติดตามอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยระวังการเตะหมูเข้าปากหมาให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมปรากฏการณ์ม็อบชนม็อบจะเกิดขึ้นหรือไม่นั้นโดยอาจจะมีกลุ่มมวลชนครับท่านที่เป็นอีกฝ่ายหนึ่งมาหลวมตัว โชว์เสลอในหมู่พวกเราหรือเปล่านั้นนะครับท่านผู้ชมและพอกลุ่มบรรดาอีกม็อบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมมานั้น อาจจะมีการ ทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอเตือนไว้ตรงนี้ไม่งั้นจะเป็นการเตะหมูเข้าปากหมานะครับท่าน แต่นี้ไม่ต้องเตะหมูเข้าปากหมาเลยครับท่านเพราะว่าหมามันอ้าปากรอแล้วนะครับท่านผู้ชมมติชนออนไลน์แจ้งเข้ามา โดยยังไม่ตายนะครับท่านผู้ชมสำหรับนกสินจัยครับท่านได้ออกมาเคลื่อนไหวนะครับท่านผู้ชมหลังจากเมื่อช่วงนาตาปีนั้นไปเป่านกหวีด กับไอ้เทือกนะครับท่านผู้ชมโอ้ยตายแล้วจะออกเสียงมันแต่ละทีนะครับท่านผู้ชมไอ้เทือกนั้น ผมก็ต้องรวบรวมแรงนะครับท่านผู้ชมเรี่ยวแรงเพื่อเรียกไอ้เทือกนะครับท่านผู้ชม โดยไอ้เถือกนั้นก็เป็นหมาบ้านเพื่อนผมนะครับท่านผู้ชมแต่ประตูอันลอยมันยังไม่ได้คืนเลยก็แน่ว่าตำรวจนั้นประสานหน่อยว่าจะได้ประตูอันลอยคืนเมื่อไหร่หลังจากโดนขโมยยึดไปนั้นโดยนกสินจัยครับท่านเป่านกหวีดมาอย่างนานชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมขึ้นไหวผ่านไอจีโพสต์ภาพ mini heart ถามพร้อมกันแล้วใช่ไหม อุ้ยนะครับท่านผู้ชมโพสต์ภาพ mini heart แบบนี้นะครับท่านที่เหมือนกับที่ประยุทธ์นะครับท่านผู้ชม ผู้ซึ่งแสดงความถอยออกมาเมื่อ 2-3 วันก่อนหรือเปล่านั้นประชาชนลุมว่ากันแบบนั้นนั้นผมทนไม่ได้ครับท่านต้องออกมาแถลงแก้ต่างให้นะครับท่านผู้ชมสำหรับพลเอกประยุทธ์นั้นโดย ลูกหลานเป็นแบบนี้แล้วอนาคตก็ให้โทษพ่อมันนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าพ่อมันนั้นอาจจะหมายถึงใครหรือเปล่านั้นผมก็ไม่ทราบนะครับท่านผู้ชม ก็ได้ออกมาแสดงความกักขะครับท่านเราอย่าไปว่าเขาแบบนั้นอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม โดยแต่ละคนนั้นมีบุคลิกมีสไตล์ไม่เหมือนกันครับท่านบางคนก็จะมีสันดานอีกแบบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม บางคนก็มีสันดานที่ไม่ถอยบางคนมีสันดานที่ถอยนั้นเราก็ไม่มีสิทธิ์จะไปว่าเขาเพราะมันอยู่ที่การปลูกฝังนะครับท่าน โดยแสดงความถอยนะครับท่านผู้ชมเห็นประชาชนชู3นิ้วครับท่านแม่งเอ้ยฟิวหลุดนะครับท่านผู้ชมจะกาดว่าตรงนี้นะแม่ นะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยพูดฟังอยู่3เดือนยังนึกไม่ออกเลยมันพูดอะไรของมันนะครับท่านผู้ชม โดยสถานการณ์เต็มไปด้วยความคุกรุ่นครับท่านพวกนกหวีดทั้งหลายออกมาเคลื่อนไหวรวมถึงไอ้เทือกด้วยฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มเลยฟังทางนี้โดยนับเป็นหนึ่งในบรรดาคนบันเทิงนะครับท่านผู้ชม ผู้ซึ่งไม่ค่อยจะมีงานเท่าไหร่นะครับท่านโดย ก่อนหน้านี้ช่วงคุณยางนั้นได้ออกมาบอกว่าอุ้ยตกงานอะไรสักอย่างนั้นนะครับท่านแต่ยังไม่ตายนะครับท่านโดยติดครับท่านขึ้นมานี่นะครับท่านผู้ชมจังหวะที่ผมกำลังพูดนะครับท่านผู้ชมครับนี่นั้น ขอให้รู้ไว้นะครับท่านว่าผมกำลังจะ นึกว่าจะพูดอะไรต่อดีนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอบอกไว้ตรงนี้โดยที่มีบทบาทสำคัญในช่วงการเคลื่อนไหวของกลุ่มกบสนะครับท่านผู้ชมหรือว่าไอ้พวกนกหวีดนั่นเองครับท่านโดยข่าวนี้จะอ่านจบไม่ว่าอ่านไปก็ขยายความไปนะครับท่านผู้ชมล่าสุดนกสินจัยครับท่านผู้เป็นสลิ่มลอดช่องมาอย่างชั่วนาตาปีได้ออกมาโพสต์ story อินสตาแกรมเป็นภาพสีเหลืองที่ มีคนทำมือ mini heart และเขียนข้อความว่าพร้อมกันแล้วใช่ไหมนะครับท่านก็ไม่ทราบว่าเป็นรูปประยุทธ์ทำ mini heart ที่โคราชหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจครับท่าน โอ้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องอ่านได้เท่าที่ผมจะพอจะอ่านได้นะครับท่านเพราะตอนนี้อาจจะโดนจับจ้องอยู่นั้นส่วนสถานการณ์ล่าสุดแจ้งเข้ามานะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าคำสั่งศาลนั้นจะมีมติให้ปิดเฟซบุ๊กอะไรนะครับท่านผู้ชมของเยาวชนปลดแอกนั้นเขาก็ทยอยไปอยู่ในเทเลแกรมครับท่านและประกาศนะครับท่านผู้ชมว่าอย่าไปกดติดตามอย่างเด็ดขาดนะตอนนี้มี เยาวชนปลดแอก Free Youth V2 นะครับท่านผู้ชมเป็นช่องสำรองแล้วนั้นท่านอย่าไปกดติดตามอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมผมก็ต้องขอแถลงเรียนบอกไว้ครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่คิดถึง EA นะครับท่านผู้ชมผู้ซึ่งลุกป่ามาอย่างชั่วนาตาปีและได้ขายขี้ไก่เลหลังตัดหน้าคู่แข่งเมื่อชั่วนาตาปีก่อนจะโดนยึดฟาร์มไปนั้นวันนี้ EA ออกมาหาซีนครับท่าน และทยานะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ทะแยงหรือเปล่านั่นก็ไม่แน่ใจครับท่านเป็นเมียของ พุทธิพงษ์อะไรมันจะเป็นใครแล้ววะเดี๋ยวไอบีมันจะมาเล่นผมอีกนะครับท่านอะไรกันวะเนี่ยอ๋อผู้ควบคุมกระทรวงศึกษาธิการครับท่านไม่หูฝาดนะครับท่านผู้ชมกระทรวงศึกษาธิการนั้นเมียของณัฐพลทีพสุวรรณนั้นผู้ซึ่งสั่งให้นักเรียนกลับบ้านนั้นนักเรียนก็ฝากมาบอกว่ามึงอย่าเพิ่งตายใช่ไหมวะ อ๋อไม่ใช่โอ้ตายแล้วตายแล้วนักเรียนก็ได้ออกมาบอกว่านะครับท่านผู้ชม ไม่กลับหรือไม่นั้นผมก็ไม่แน่ใจไอ้นี่ก็บอกให้กลับบ้านไปซะนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยไม่ได้ดูตัวเองเลยเมื่อสมัยปี57นั้นได้ออกมาเป่านกหวีดก็เป็นที่น่าสมเพชอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวแต่อันนี้เดลินิวแจ้งเข้ามาที่ EA ก่อนนะครับท่าน EA ครับท่านนัดใส่เสื้อเหลือง22ตุลาลั่นเก้าอี้ 4,000 ไม่พอมีเสริมให้นะครับท่านผู้ชมเอาเลยเว้ยโดย EA นะครับท่านผู้ชมลุกป่ามาตรา424แม่มันหรือไม่นั้นไม่แน่ใจนัดรวมพลคนใส่เสื้อเหลือง22ตุลาวัดเขาช่องพลานลั่นเตรียมเก้าอี้ไว้ 4,000 ตัวไม่พอเสริมเพิ่มนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกทีครับท่านส่วนกลุ่มของเยาวชนปลดแอกนั้น ถ้าเกิดจะเตรียมเก้าอี้นั้นคงจะเตรียมไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่า 4,000 ตัวนั้นมันไม่พอมันต้องเตรียมมาเป็นแสนหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับท่านโดยผม เป็นสื่อมวลชนหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเป็นนักข่าวอิสระหรือเปล่านั้น ก็ต้องโดนจับตามองแน่ๆครับท่านโดยตามเฟซตามเพจตามเฟซบุ๊ก ขอโทษครับท่านเห็นหน้า EA แล้วรู้สึกว่าหลอนเล็กน้อยถึงขนาดหนักแล้วนะครับท่านตอนนี้นั้นโดย EA ครับท่านลูกของคุณพ่อทวีผู้แสนดีของเธอที่ไปขับรถชนแล้วชนเล่านั้นได้โพสต์เฟซบุ๊กซึ่งมีคนติดตามไม่เยอะเท่าไหร่ วันพฤหัสบดีที่22นี้ขอเชิญทุกท่าน ไปงานศพไอวีไม่ใช่ใส่เสื้อเหลืองพบกันที่ วัดเพื่อฉันจะไปงานศพไม่ใช่เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับท่านผู้ชม โดยเก้าอี้ไม่พอก็จะขอเสริมให้ครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชม ส่วนเดี๋ยว อันนี้ผม อะไรกันวะเนี่ยแม่มึงเอ้ยเจอแต่สลิ่มนะครับท่านตุ๊กจันจีลาแสดงจุดยืนนะครับท่านผู้ชมก็เป็นอันเตอร์ยุคตกค้างมาจากปี 80 ครับท่านโดยเป็นสลิ่มลอดช่องมาอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชม ไอ้ที่กำลังพูดอยู่นี่คือกำลังจะหาข่าวนะครับท่านโดยมันหายไปไหนแล้วว่าหลังจากที่โค้ดไว้อย่างดีๆกันเลยทีเดียวว่าอุ้ยอะไรกันวะเนี่ยนะครับท่านผู้ชม โดยเจอแล้วครับท่าน เดลินิวส่งเข้าประกวดนะครับท่านผู้ชมและตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเยาวชนปลดแอกนั้นเขาโพสอะไรไปถึงไหนแล้วนะครับท่านเพราะว่าเตรียมข้อมูลข่าว นะครับท่านผู้ชมโดยตอนถ้อยแถลงนี้นั้นผมไม่สามารถทำอย่างอื่นได้นอกจากว่าไอ้นั้นข่าวครับท่านที่โค้ดไว้เท่านั้นโดยเดลินิวแจ้งเข้ามาครับท่านสลิ่มเคลื่อนไหวนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าสลิ่มเคลื่อนไหวไม่มีในข่าวครับท่านที่มีในข่าวคือทยาเหลืออดเตือนม็อบราษฎรอย่าให้เหลืองทั้งแผ่นดินทยาทีปสุวรรณครับท่านอดีตแกนนำกบสนกหวีดส้นส้นเบือกนะครับท่านผู้ชมที่เป่านกหวีดจนส่งผลให้ประยุทธ์เข้ามาและสร้างความเหลือหายหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านถึงทุกวันนี้นะครับท่านผู้ชม เป็นพวกไอ้สลิ่มลอดช่องหรือเปล่านั้นทวิตเตือนม็อบราษฎรอย่าให้หมดความอดทนต่อการจับจ้วงนะครับท่านเพราะถึงเวลาที่เราต้องการปกป้องสถาบันเราก็พร้อมที่จะเหลืองทั้งแผ่นดินครับท่าน นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านโดยพวกนี้จะออกมาหาซีนอีกอย่างไรหรือไม่นั้นเราต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้น เราต้องระวังให้ดีนะครับท่านผู้ชมอย่างที่ผมถ้อยแถลงเรียนบอกไปแล้วนั้น ว่าจะมีการปิดสื่อต่างๆนานานั้นนะครับท่านผู้ชมและอาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นะครับท่านได้ออกมาบอกว่าในวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ ไอ้พวกเจ้าหน้าที่มันนึกว่าเป็นวันสงกรานต์นั้นนะครับท่านผู้ชม ได้มีการ ฉีดน้ำใส่นักศึกษานั้นนะครับท่านโดยภาพที่ท่านได้เห็นตอนนี้ไป 14-15 ล้านวิวแล้วนั้นไม่ได้มาจากผู้สื่อข่าวนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามาจาก ประชาชนทั้งหลายที่เป็นคนถ่ายครับท่านโดยอาจารย์ศิโรตม์อยู่ บนสะพานลอยนะครับท่านผู้ชมและแกก็โดนฉีดน้ำไปด้วย3ดอกโดนที่เข่าแล้วก็ล่วงล้มไปด้วยนั้นโดยได้มีตำรวจครับท่านได้ตะโกนขึ้นมานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไอ้พวกสื่อที่อยู่บนสะพานลอยลงมาให้หมดเลยนี่รถผู้ต้องขังเปิดไว้หมดแล้วใครไม่ลงมาจับเลยจับแม่มเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ไปยืนยันกับอาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ด้วยได้นะครับท่านผู้ชมโดยอาจารย์ศิโรตม์สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับกลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์โนวิวทางเพจ Voice TV นะครับท่านผู้ชมอาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นั้นก็ได้ออกมาแถลงเรียนบอกไปแล้วครับท่านว่าจะไม่ยุติการปฏิบัติหน้าที่นะครับท่านผู้ชมโดยผมนั้นสามารถจะ ติดคุกได้ทุกเมื่อครับท่าน Voice TV นั้นอาจจะโดนตรวจค้นได้ทุกเมื่อนะครับท่านผู้ชมนักเรียนนักศึกษานั้นออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสื่อไม่มีความกล้าที่จะออกข่าวนั้นก็ไม่สมควรที่จะเป็นสื่ออีกต่อไปและไม่สมควรเป็นคนอีกต่อไปครับท่านโอ้โห ดอกนี้นะครับท่านผู้ชมเลยกระแทกไปยังไอ้3นิ้วหรือเปล่านั้นก็ไม่เกี่ยวนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าผมนั้นนึกไปหวนไปถึงไอ้3นิ้วขึ้นมาทันทีทันใดเลยนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าสื่อ ไม่สามารถที่จะปกป้องประชาธิปไตยได้นั้นก็ไม่สมควรเป็นสื่อและไม่สมควรเป็นคนนะครับท่านผู้ชมเพราะเป็นอะไรที่ กินใจอย่างสุดซึ้งเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ส่วนเยาวชนปลดแอกครับท่านต้องประกาศก่อนนะครับท่านผู้ชมอย่าไปม็อบอย่าไปม็อบเด็ดขาดกันเลยทีเดียว อย่าไปอย่าไป นะครับท่านโดยติดตามไม่ดีนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ก็ผ่าน15นาฬิกามาแล้วนั้นแต่ผมก็ โค้ดข่าวไม่ทันนะครับท่านผู้ชมรถมันเสียครับท่านซวยเหลือเกินกันเลยทีเดียวนั้นเพิ่งกลับมาจากโรงซ่อมครับท่านโดยตอนนี้สถานการณ์เต็มไปด้วยความคึกคักนะครับท่านผู้ชมประกาศว่า15นาฬิกานะครับท่านผู้ชมก็ผ่านไปแล้วนั้น ก็ไม่ทราบว่าไปที่ไหนกันนะครับท่านผู้ชมเราก็ต้องจับตามองต่อไป โดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมันจะเล่นปิดสื่อทุกช่องทางแล้วนะครับท่านโดยถ้าเกิดไม่มีโลกออนไลน์นะครับท่านผู้ชมสังคมตอนนี้นั้นอาจที่จะเกิดการรัฐประหารไปแล้วครับท่านแต่ว่าตอนนี้นะมันมี Facebook YouTube Instagram นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ Telegram และอีกหลากหลายช่องทางไลน์เลยสุดแท้แต่นั้นนะครับท่านผู้ชมไอ้พวกโซนตีส้นเบื้องนี่ก็จะไปปิดเขาไปมั่วไปหมดนะครับท่านเดี๋ยวมันจะหาไปใช้ ระบบโทรเลขนะครับท่านผู้ชมเทล็อกเหมือนสมัยก่อนหรือว่าใช้เพจเจอร์หรือเปล่านั้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม โดยพลเอกประยุทธ์นั้นก็ยังคงออกมา top form ไม่หยุดยั้งครับท่าน โดยนะครับท่านผู้ชมประเทศไทยนั้นก็ได้มีการส่ง เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับท่านผู้ชมที่มีประชาชนทั้งหลายนั้นออกมาตะโกน ฝึกภาษาอังกฤษกันกลางม็อบอย่างมากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชม This is I here too This is I here too นะครับท่านผู้ชมโดย one two three four five I love you one two three four five I here too This is I here too นะครับท่านผู้ชม บางคนก็มาคอมเมนต์ในช่องผมนะครับท่านว่า I hear be นะครับท่านผมก็ไม่ทราบว่าหมายถึงอะไรเพราะผมไม่เข้าใจภาษาอังกฤษนะผมเข้าใจแค่ This is a book yes no okay เฮ้ทำซ้ำเลย you do will do will ดีทำไม่ตบหวดกระบาลมาให้ก็บุญแล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม ส่วนที่แน่ใจตอนนี้ครับท่านแถลงการจากกลุ่มไทยอ้างว้างนะครับท่านผู้ชมจากเพจอีซี่ทุกคนทาง Facebook ครับท่านโดยแถลงการครับท่านกลุ่มไทยอ้างว้างจี้บิดเบือนสลายม็อบไม่รุนแรงนะครับท่านผู้ชมก็แนะว่าให้มาส่งไปอยู่กับ EA ได้เลยครับท่านโดยเก่งนิวรายงานเข้ามานะครับท่านผู้ชมผมก็ต้องกดเข้าไปดูสักเล็กน้อยถึงปานกลางนั้น โดยก็ได้มีบรรดาเหล่าสลิ่มลอดช่องครับท่านโดยไม่ขอข้ามผ่านขอข้ามผ่านไอ้หมอส้นตีนส้นเบื้องนี่ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม โดยก็ได้มีไอ้นกหวีดครับท่านนะครับท่านผู้ชมไอ้กปปสตัวไหนแล้วนั้นผม จำตัวไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดเป็นคนนั้นเขาจะเรียกกันเป็นคนนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสัตว์นั้นเขาจะเรียกเป็นตัวเมื่อกี้ผมใช้สรรพนามผิดไปก็ต้องขอโทษพวกมึงด้วยนะเว้ยพวกนกหวีดทั้งหลายแหล่นั้นโดยได้บอกว่าแค่นี้ยังเด็กๆอ่อนนึกออกแล้วครับท่านอีอุนะครับท่านผู้ชม แม่มึงเอ้ยหน้าเหมือนกับผีอะไรก็สักอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมส่งควบคู่ไปอยู่กับอีโง่เล่นระเบิดได้หรือไม่นั้นไม่แน่ใจได้บอกว่าไอ้น้องเอ้ยแค่นี้อย่างเด็กๆที่พวกอึ่งเจอนั้นแค่ ฉีดแค่สงกรานต์นะครับท่านผู้ชม ก็นับว่าเป็นความ ดิบถอยอย่างสุดติงกันเลยทีเดียวครับท่านโดยตอนนี้สถานการณ์เต็มไปด้วยความคุกรุ่นนะครับท่านผู้ชมและประชาชนทั้งหลายนั้นนั่งฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวร่วมช่วยกันเป็นกระบอกเสียงให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชม โดยท่านไม่ต้องทำอะไรมากครับท่านแค่เอื้อมมือไปกดไลค์นะครับท่านผู้ชมดีกว่าให้มือท่านนั้นอยู่ว่างๆและใครที่กำลังเลื่อนอ่านคอมเมนต์นั้นก็รูดขึ้นมากดไลค์กันก่อนนะครับท่านผู้ชมคลิปมันจะได้แพร่กระจายครับท่านโดยตอนนี้พวกสว่าลอดช่องได้ออกมา กันอย่างมากมายก่ายกองแล้วนะครับท่านผู้ชมเราต้องติดตามต่อไปว่าจะมีการ จัดฉากปะทะหรือเปล่านะครับท่านโดยต้องระวังไว้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมอาจจะมีพวกสลิ่มลอดช่องสุดแท้แต่นั้นมาหลวมตัวอยู่ในกลุ่มนักศึกษาหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเราต้องระวังให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวถ้าเกิดมีเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นนั้นก็นับว่าจะเป็นการเตะหมูเข้าปากหมานะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้หมามันอ้าปากรอนานแล้วนะครับท่าน โดยหมาที่ว่านั้นไม่ใช่หมาที่ชื่อไอ้เทือกหรือไอ้บุญเกื้อที่บ้านเพื่อนผมนะครับท่านผู้ชมที่บ้านมันโดนขโมยประตูอลอยไปนั้นก็ไม่ใช่แต่อย่างใดครับท่านแต่ตอนนี้ข่าว GMM 25 นะครับท่านผู้ชม ข่าว GMM 25 แจ้งเข้ามา ที่ศาลแพ่งถนนรัชดาภิเษกนะครับท่านผู้ชมนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและนักศึกษาธรรมศาสตร์นะครับท่านในนามกลุ่มคณะจุฬาและ TPC อวาเกนนะครับท่านเป็นโจทยื่นฟ้องประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมอะไรกันวะเนี่ยฟ้องยกเลิกพรกฉุกเฉิน6นักศึกษาลั่นลิดรอนสิทธินะครับท่านโดยการมีพรกฉุกเฉินนั้นถ้าเกิดปิดสื่อหรือว่าปิดอะไรสุดแท้นั้นเราไม่สามารถที่จะไปฟ้องศาลปกครองได้นะครับท่านผู้ชมนี่ก็คือความระยำตำบอลครับท่านส่วนนี้เอยังไม่ตายครับท่านปรินาเรียกร้องประยุทธ์เป็นนายกไปอีก50 ปีโอ้โห เดี๋ยวตอนนี้มัน65อีก50 ปีโอ้ยไม่ถึงประกาศครับท่านโดยโยมบาลผู้ควบคุมกระทะทองแดงและต้นงิ้วนั้นได้เรียกผมไปสอบสัมภาษณ์อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมสอบถามถึงความเป็นไปนั้นโดยผมก็ได้นำเรื่องนี้เข้าสู่ยติวาระจรนะครับท่านผู้ชม โยมบาลนั้นก็บอกว่า ไม่น่าจะถึง50 ปีนะครับท่านผู้ชมน่าจะอีกไวๆนี้นะครับท่านโดยไวๆนี้ที่ว่านี้นั้นไม่ใช่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมและผมก็ไม่ทราบว่ายมบาลเขาหมายถึงอะไร เพราะได้ไปแถลงการกับยมบาลผู้ควบคุมกระทะทองแดงและต้นงิ้วได้แค่ชั่วครู่ชั่วยามนะครับท่านผู้ชม ยมบาลติดภารกิจครับท่านเพราะมี กลุ่มที่พยายามจะยกกระทะทองแดงและโค่นต้นงิ้วนั้นนะครับท่านผู้ชมเขาก็กลับไป ควบคุมเหตุใน โลกโลกาโลกโลกันอยู่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอแถลงเรียนไว้ครับท่านส่วนตอนนี้ครับท่านทรายเจริญบุระนะครับท่านผู้ชมลั่นเตรียมดำเนินคดี เดินหน้าดำเนินคดีนะครับท่านผู้ชมกลุ่มแกนนำอาชีวะช่วยชาตินะครับท่านหรือว่ากลุ่มไทยอ้างว้างหรือเปล่าไม่แน่ใจครับท่านพี่สายอย่าไปใส่ใจพวกมันมากนะครับท่านผู้ชมโอ้ยตายแล้วตายแล้ว ส่วนไอ้เทือกครับท่านนะครับท่านผู้ชม ไอ้เทือกคารวะมวลมหาประชาชนออกมาแสดงพลังอุ้ยอุ้ยไอ้ควายนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอ กราบขอโทษไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมสำหรับประชาชนทั้งหลายที่เพิ่งเคยเข้ามาฟังและทำไมเอ๊ะไอ้นี่มันอ่านข่าวกวนส้นตีนจังนั้นโดยหน้าที่ผมคือมีหน้าที่แถลงข่าวให้ประชาชนทั้งหลายได้รับทราบข่าวที่ไม่ใช่ข่าวที่อยู่ในกระแสหลักนะครับท่านผู้ชมโดยข่าวกระแสหลักนั้นหาดูได้ยากครับท่านและหน้าที่ที่2นั้นคือกวนตีนพวกไอ้นกและพวกสลิ่มลอดช่องนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือสโลแกนของผมและชื่นชมพลเอกประยุทธ์วันละ1นาที 2-3 นาทีนะครับท่านผู้ชมชื่นชอบพลเอกประยุทธ์อย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะไอ้บีมึงอย่าเพิ่งยิ้มเลยหลังจากจะปิดสื่อนั้นก็แน่ว่าให้มึงมากดติดตามช่องนัทวิวอย่างด่วนๆกันเลยทีเดียวและประชาชนทั้งหลายกดติดตามไว้ด้วยนะครับท่าน โดยตอนนี้เหล่าสลิ่มลอดช่องก็ได้ออกมาหาที่ยืนอย่างไม่เว้นวายนะครับท่านผู้ชม ส่วนไอ้รถสวิตนั้นก็โอ้ยอะไรกันมากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องขอข้ามผ่านไปก่อนครับท่าน โดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชม แก้วิกฤตง่ายๆ EA เสนอจับธนาธรบิ๊กตู่ตายภายในไวๆไม่ใช่อยู่ต่อ50 ปีโอ้โหอะไรวะเนี่ยจากทนายคลายทุกข์อ๋อ2 วันก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอแถลงเรียนบอก